มาโอเค
โฟกัสเยอะโฟกัสเยอะโฟกัสเยอะ
กูเหนื่อยเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
กดตบมา
เหนื่อยเหลือเกิน มายังครับ
ไม่ไหวแล้วปวดเยี่ยว
ขอสู้ๆหน่อยดิคนดู
เอาได้สัตว์เอาเร็ว
เอารอ
ครบแล้วครบแล้ว24แล้ว เฟรมไปฉี่ใช่ไหม
ลุงมาเฟรนรีบมานะลุง
มา
มา
อันเฟดร้อนเฟดก่อนอันเฟดเข้าห้องน้
เขาบอกว่าเขามีคนแค่คนหนึ่งพี่รอก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้วโทรมาบอกกันได้ครับ โอเคโอเค
ำตาพระสินแกหายไปแล้วไอ้เหี้ยโดนหลอกเปล่าวะเนี่ย แกหลอกกูกูหลอกกลับเลยแหละ
มาแล้วผมมาแล้ว
กันแล้วนะครับ
เอาเฟรมมาแล้วป่ะ
ขอก่อนพี่
ไม่เขาแคส
คนหนึ่ง
พรุ่งนี้มีซ้อมไหม
มีพี่มี
โอเค
พรุ่งนี้ซ้อมกับแก๊งอะไรตาแลน
มั้ง
ก็อะไรนะตาแลน
เทียครับเทีย
โอเค โอ้ โทษนะยัก
หมดก่อนไปกี่ตัว
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วมา
มา เอ็นดีซื้อไม่ซื้อ เออไฟสุดท้ายไอ้เฮียมึงพูดดังๆดิ
ท้ายไปท้ายไปกินตีน้อย
เล่นดีๆเล่นดี
ดูดิเปิดนะเดี๋ยวผมบอกว่าเข้าเลย เดี๋ยวผมตามน้อง พี่รอตามอยู่จุดี้
เย็นๆนะอย่าประมาทนะ
ๆมาไฟสุดท้ายเล่นดีๆอันนี้มันกักข้างหลังนะว่ามันน่าจะกักหลังรถมันเล่นเหมือนที่เรากักอ่ะ
ไม่ต้องรีบ
เห็นไหมมันถมมา
ทำไมโฟกัส
ไม้เปิดไม่เหมือนซ้อมเลยวะ
เออเอามา
เปิดน้อยอย่างวะ
เอาดิเปิดเลยเปิดดิเปิดดิตะยักเปิดเลยไหว เล่นได้
เลย
เล่นได้เล่นไปผมค้ำให้
มาอุ้มออกมานะ
เอาเพื่อนหน่อยมือเพื่อนหน่อยมือเพื่อนหน่อย
โคตรเจ็บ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 เพื่อนอย่าไปอย่าไปอย่าไปดึงศพออกมาดึงศพออกมาจะไฟดึงศพมาดึงศพออกมาดึงศพมาดึงศพมา
มือสับมามือสับไปมือสับไป
ดึงศพมาดึงศพมาดิสวยบอกเยอะบอกเยอะอยู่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 เจ็บเจ็บวงนี้เจ็บวงนี้เจ็บเจ็บกูก็เจ็บเหมือนกันเพื่อน
กูก็เจ็บเหมือนกัน เฮ้ยกูโดนใบกูโดนใบ
เฮ้ยดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อย
ไป
ดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อยมันตายเยอะ
วัยรุ่นวัยรุ่นดึงศพหน่อยวัยรุ่น
ยอหยกโซ
ตาย
ทำศพหลังบ้านทำศพได้แล้วเราทำศพได้แล้ว มาโอเค
โฟกัสเยอะโฟกัสเยอะโฟกัสเยอะ
กูเหนื่อยเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
มีเลยเปลี่ยน
ทะลุทะลุเขาจะ
ทะลุนะ
เฮ้ยกลับมากลับมากลับมา
ก็จะสลับบ้านมาเหยียบศพมาเหยียบศพมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพ
กลับมา
ดึงศพมาหน่อย
ตาย
กลับไปเหยียบศพ
ถึงไว้หน่อย
ช่วยตรงสแตนท้ายบ้านเขาหน่อย
ศพนี้กลับมาเหยียบศพ
เหยียบศพให้หมดเลยพี่เขาสลับบ้านแล้วกลับมาเหยียบศพให้หมดเลย
กูเองตัวสุดท้ายเนี่ย
นะอย่าหม่งนะอย่าหม่งนะอย่าหม่งนะ
ถ้ามึงหนีกูเป็นเทียน
ดึงศพออกจากมือเขาหน่อยให้เขาไปถึงป๊อปง่ายๆดิ
ปลดศพหน่อยปลดศพปลดศพปลดศพออกมาปลดศพ
เฮ้ยชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อน
ดึงมาดึงมาดึงมาปลดศพมา
ตายเหนื่อยเหลือเกิน
ย้ายศพมาช่วยกันย้ายศพมาดึงมาดิ
พี่ก๊อตเอาศพหน่อยพี่ก๊อตเอาศพหน่อย
แข่งเขาอยู่กด
น้องฟานอะ
ด้วยเขาถือศพอยู่อ่ะ
เขาถือศพดึงมาหน่อยพี่
เราจะหูดับเราดึงศพกันหน่อยดิ
ใจเย็นๆใจ
ลูกกงลูกกงเดี๋ยวกูให้ดูเย็น
เราคืนแล้ว
ลูกกงไหม
ศพหน่อยโยโยดึงศพกลับมาหน่อยโยเห็นนะ ดึงศพกลับมา
เพื่อนอยู่ตรงลูกกง
มันอยู่ข้างหลังพี่
ช่วยที
มาเล่นกันเถอะ
ศพจากมือมาดึงมาดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
ไอแลนเอาศพไปเลยเดี๋ยวกูชุบเพื่อนตรงนี้เอง
โอ้ ชุบดิชุบดิ หมดแรงเลยเฮีย
ดิ
มีแค่กูเดียวที่เห็นโอ้
ใช่ใช่ดี
ไกลผมใกล้เห็นนะผมใกล้เห็นนะ
ไอ้ดิไม่ได้ตะโกนนะไอ้ดิมึงตะโกนเหรอดิ
ใช่ใช่ไอ้ดี
ไม่ใช่ศพไอ้เขาโดนอีโมแล้วตะโกนเยี่ยโคตรลั่นไอ้สัส
ไม่ไอ้ที่ตายเมื่อกี้เนี้ยไอ้จูดี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เสียงไอ้ดิ
กูรอแทบจะเช็คอินอยู่แล้วไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นกู
ไปเอาเพื่อนที่ลูกกงไงไม่ได้
80 ประตูอ่ะไอ้เหี้ยไม่มองเลยไอ้เหี้ยเหมือนสายตามึงมีแค่80 องศาไอ้เหี้ยสายตามึงอะ
โอ้โหเจ็บแล้ว
ก็ตะโกน หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวไปพี่เราไปสภาเลยพี่
ได้ไปขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่
บอกแชทดิบอกแชท
จะออกใครให้
เหมือนจุกเลย
ตาเฟรมตื่นไงจะกินไก่ไง โอ้โห
ได้ยินเสียงก็ซิล่าด้วย
ก็ซิล่าพ่อมึงอ่ะ
แหวกอ่ะ
แม่มึงอ่ะ ก็ซิล่าบอกได้ยินก็ซิล่า
สวัสดีครับพี่ชายผมครับ
ครับน้อง
ผมครับพี่
ครับครับ
นี่คือไปสภาใช่ไหมจบแล้วนี่
ใช่
พรุ่งนี้มีอะไรไหมครับเฮีย
ก็มาปกตินะครับ
ตะจุกโฟไปตะจุก
ผัดขาวว่างนะใครไม่รถเอาผัดขาวว่าง
เสียงยู่ใส่เสียง
เสียงแหบเลยครับ
ผ่านรุ่นใหญ่ขออนุญาต
ครับพี่แบบ
ต่อไปน็อตหลุด
มีดใบนี่มัน damage เยอะไหมครับบวก3อ่ะ
โอ้แรงครับแรงแรงอยู่มั้งครับแรงอยู่ต้องจัดต้องมีของต้อง
มีไหม
ดีมันดีหมดอ่ะ
สวิตช์เบรกไปมันต้อง
ของตันอ่ะเอาง่ายๆลองเล่นดูแรงทั้งสอง
พี่เปาคนหนึ่งได้ป่ะพี่เปา
ทั้งเลื่อนรถทั้งของตันอะไร
ตรงรถเราอ่ะ
พี่เป่าแคท
พี่เปาแคทตรงรถ
ที่เราชอบเลยพี่
อยู่ที่เราชอบสวิตช์เบรดด้วยมีถ้ามีครบก็ดี
เดินไปแกแคพอดี
มันติด
กูเป็นเฮียอะไร
เฮ้ยเอาล่วงหมดเลยเอา
หล่นได้ไงอ่ะ
เป็นที่ประเทศ
โดนหมอชุบอีกอะ
หมอนะกูบอกก่อนหมอนะ
หมอคุยกันหน่อยนะหมอคุยกันหน่อย
ไปหมอ
หมอลาดอ่ะ
เหนื่อยว่ะเออเฮีย50K นะเฮียเฮียกูหายแล้ว
ถอยมาแล้วหน่อยเอาผัดอ่ะ
เฮียกูบอกไปแล้วไอ้เฮียเฮ้ยขอกำลังใจให้คนดู SMD หน่อยพี่เอกแกหลับยังนี่ นี่ได้พี่เอกค่อยว่ากันนะพี่เด้อ
โดนมีดไปแม่งพูดไม่ได้ไม่เท่าไหร่วิ่งไม่ออก
คนนี้มากันด้วยเด้อพรุ่งนี้มากันด้วยเด้อ
ครับพี่
เออ
พี่รวมคุยไหมว่าพรุ่งนี้ใครบ้าง
ได้พรุ่งนี้รวมคุยวันเนี้ยวันพรุ่งนี้ก็เที่ยงคืนวันที่28จะ29แล้วประมูลแล้วไม่กี่วันน่ะ ใช่เลิฟ ครับขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณเฮียคิงครับขอบคุณทุกคนคนดูที่แบบเชียร์ SMD เนาะมันซ้อมมันก็ไม่ทำให้ผิดหวังอาจจะมีแพ้แหละมันอาจจะมีเพราะว่ามันเล่นกันน้อยและอีกอย่างแบบ คนใหม่ด้วยแล้วก็เล่นกันน้อยแต่ว่าทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งเก่ง ระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยเล่นไปอีก ผมอะก็ฟรีอยู่แล้วแหละตัวผมอะนะผมก็เล่นได้เท่าที่ผมเล่นอะ ตัวผมอะ ถามว่าฟรีไหมก็ฟรีครับมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น